สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งนะครับวันนี้อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของวงการฟุตบอลไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องออกมาประณามครับเพราะว่ามันเป็นความขัดแย้งที่มันเกิดระหว่าง2ประเทศมาเป็นพันๆปีนั่นคืออิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าเรื่องของอินโดนีเซียซึ่งไปเคลื่อนไหวช่วยปาเลสไตน์ต่อต้านอิสราเอลคราวนี้มันกลายว่าไปทำในช่วงที่อินโดนีเซียเนี่ยกำลังจะเป็นเจ้าภาพU20 ชิงแชมป์โลกถูกฟีฟ่าริบสิทธิ์คืนในการเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วความเสียหายมันก็ตามมามากมายแต่การเคลื่อนไหวตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในสนามกีฬาซะทีเดียวแต่ว่าล่าสุดครับความขัดแย้งโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์โอ้อันนี้หนักเลยครับในนัดชิงของบอลถ้วยที่ปาเลสไตน์จัดการแข่งขันกองกำลังของอิสราเอลบุกเข้าไปครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพให้ดูเนี่ยคือจริงๆเราก็อาจจะเอาภาพความรุนแรงมาใช้ได้ไม่หมดนะครับแต่เพียงแค่ว่าจะถอดบทเรียนตรงนี้แล้วก็เล่าที่มาที่ไปให้คนได้เข้าใจว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่มันเป็นความขัดแย้งเป็นพันๆปีเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยหรือซึ่งแก้ไขไม่ได้อันนั้นก็ว่ากันไปตามเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับแต่มันลุกลามไปทุกวงการและมันมาเกี่ยวข้องกับกีฬาซึ่งมันไม่เกี่ยวครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันเขาก็ดำเนินต่อไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าแล้วมาตรการของฟีฟ่าจะเป็นยังไงจะ action กับเรื่องนี้แบบไหนเพราะอินโดเพิ่งโดนมา อินโดต้องถามว่าเคสนี้ฟีฟ่าทำไมเงียบจังอ้าวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวเดี๋ยวก็ฟังในคลิปนี้ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซโค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ TikTok อีกหนึ่งช่องทางนะครับกดไปได้เลยทุกช่องทางขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็เว็บไซต์ thinkcurve.co ส่วนสินค้าของโกหมึกที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้นะครับมันหลากหลายมากนะครับจริงๆทำโปรโมชั่นตอนนี้ลด 20% ที่เรานำกันอยู่ประจำก็คือนี่เลยครับเป็นหมึกหยองแต่ว่าเป็นหมึกหยองรสวาซาบินะครับอันนี้บอกเลยว่าเผ็ดจี๊ดมากนะครับใครที่ชอบอะไรเผ็ดๆสไตล์วาซาบิแบบนี้ก็เอาไปลองแล้วก็นี่ครับเผ็ดแบบไทยๆนะครับรสแซ่บซีดอันนี้ก็ถึงใจจริงๆนะครับ หมึกคาราเกะนี่ก็เป็นถือว่า ตัวท็อปนะครับของโกหมึกที่เขาทำมาแล้วก็มีหลากหลายนะครับใครอยากซื้ออยากชิมก็อยู่ข้างๆผมเนี่ยมันมีหลากหลายสินค้าในนี้เลยสแกน QR Code อยากกินฟรีลองชิมก็แจกให้สัปดาห์ละ2เซตก็สแกนเข้าไปนี้แหละครับไปอยู่ในกลุ่มนี้ก่อนถึงจะมีโอกาสได้ gift set นะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังนะครับไปฟังกันก่อนเรื่องราวของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ขัดแย้งกันยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายมาคุยกันต่อครับสำหรับรอยร้าวของอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมันมีมานานครับและต้นกำเนิดเนี่ยมันก็เกิดจากการแบ่งแยกเขตดินแดนตะวันตกของอังกฤษและก็ฝรั่งเศสในช่วงปี 1917 คราวนี้ครับอิสราเอลเนี่ยเป็นเขตแดนของอังกฤษส่วนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นเขตแดนของฝรั่งเศสความขัดแย้งโดยตรงเกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่1ครับชาวอิสราเอลหรือว่าชาวยิวเนี่ยก็พากันอพยพไปอยู่ในพื้นที่ของปาเลสไตน์และก็ก่อตั้งประเทศของพวกเขาขึ้นมาแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าพวกเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่อาศัยในพื้นที่ตรงนั้นเดิมทีครับพื้นที่ของปาเลสไตน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ขนส่งค้าขายที่สำคัญเลยของชาติอาหรับรอบๆอย่างเลบานอนจอร์แดนซีเรียแล้วก็อียิปต์ดังนั้นชาติอาหรับจึงไม่ต้องการให้ชาวยิวเนี่ยมายึดพื้นที่ตรงนี้ไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการรบกันครับระหว่างชาติอาหรับและก็อิสราเอลที่เข้ามาก่อตั้งประเทศในพื้นที่ดินแดนของปาเลสไตน์โดยชาติอาหรับต่างๆเนี่ยเสนอให้ชาวปาเลสไตน์ออกจากประเทศมาหลบภัยที่จอร์แดนก่อนและถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถชนะการรบกับอิสราเอลชาวปาเลสไตน์ก็จะได้กลับไปพื้นที่เดิมของตัวเองแบบปลอดภัยคือเคลียร์ประเทศแล้วสู้เลยครับแต่พอเวลาผ่านไปครับมันก็กินเวลานานนะครับการรบตีโอบล้อมกันไปเนี่ยทางฝั่งอาหรับเนี่ยเอาชนะอิสราเอลไม่ได้ครับจึงทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันหน้ามาคุยกันและเจรจาสงบศึกในปี 1949 เรื่องนี้ครับทำให้ชาวปาเลสไตน์ที่อพยพมาอยู่ในจอร์แดนช่วงสงครามไม่สามารถกลับประเทศของตัวเองได้ชาวปาเลสไตน์ก็เลยต้องยอมอยู่อย่างผู้อพยพทั้งหมด15ปีครับและที่สุดพวกเขาก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธขึ้นมาเพื่อต่อสู้แย่งชิงพื้นที่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาคืนกลับมาให้ได้โดยการสู้รบกันระหว่างทั้งสองฝั่งก็ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับโดยที่ยังไม่มีทีท่าว่าปัญหาดังกล่าวจะแก้ได้เลยแน่นอนครับอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยไม่ได้สู้รบกันแค่2ประเทศเท่านั้นพวกเขาเนี่ยต่างมีพี่ใหญ่อยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งสงครามแน่นอนแหละมันต้องมีกองกำลังนะครับที่จะคอยช่วยมันก็เป็นลักษณะสงครามทางศาสนาและก็ความเชื่อปะปนกับสงครามตัวแทนไปพร้อมๆกันซึ่งเมื่อต่างฝ่ายต่างมีเบื้องหลังเรื่องก็อีรุงตุงนางแหละครับมันก็ส่งผลไปยังหลายๆเรื่องเรียกได้ว่าเหตุการณ์ไหนๆของโลกที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้อิทธิพลกับสงครามอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์ทั้งหมดครับตัวอย่างที่ชัดเจนคือเหตุการณ์มิวนิก 1972 นะครับเคยมาสร้างเป็นหนังด้วยนะหรือว่าโอลิมปิกเกมส์นั่นแหละนะครับที่จัดขึ้นที่กรุงมิวนิกประเทศเยอรมัน เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะครับมีกลุ่มก่อการร้ายนะครับที่ชื่อว่า Black September เข้าบุกไปยังบ้านพักของนักกีฬาทีมชาติอิสราเอลเพื่อจับตัวนักกีฬาอิสราเอลไปเล่นเกมแห่งความตายที่ชื่อว่าชีวิตแลกชีวิตนะครับฝั่ง Black September เริ่มเจรจาขอแลกชีวิตกับนักกีฬาของอิสราเอลทั้ง 9 คนกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ในอิสราเอล 234 คน ซึ่งตอนจบของเรื่องนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์นองเลือดจนมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝั่งรวมกัน 17 คนและเหตุการณ์นั้นก็เปลี่ยนกีฬาโอลิมปิกไปตลอดกาลในเรื่องของความปลอดภัยคราวนี้ครับการฉกฉวยโอกาสเข้ามาสร้างความวุ่นวายในมหกรรมกีฬาของทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็มีเรื่อยมาแม้กระทั่งฟุตบอลครับซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากมายไม่ใช่แค่เรื่องของการริบสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพบอลโลก U20 ของอินโดนีเซียเท่านั้นครับก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์ที่น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีเช่นในปี 2021 เหตุการณ์ยิงถล่มกันที่ฉนวนกาซาก็ทำให้นักเตะชื่อดังของโลกนะครับอย่างปอป็อกบาริยาดมาเรสและก็อัชราฟฮาคิมีแสดงการต่อต้านออกสื่อแบบไม่กลัวการโดนลงโทษขณะที่เรื่องล่าสุดนะครับที่ทั่วโลกเนี่ยเริ่มจะพูดถึงกันกับกรณีที่อินโดนีเซียเนี่ยโดนประณามจากการที่ประชาชนเขาเนี่ยไปก่อความเคลื่อนไหวที่ประท้วงอิสราเอลนะครับคือให้โดนถอดสิทธิ์จากการแข่งขัน U20 ในรายการชิงแชมป์โลกที่อินโดเป็นเจ้าภาพเนี่ยอินโดก็โดนกระแสในแง่ลบมากมายเหมือนกันนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็โดนริบสิทธิ์ไม่ให้เป็นเจ้าภาพเพราะเขาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยประท้วงกันได้แต่มันต้องแบ่งแยกเรื่องของกีฬากับการเมืองซึ่งเป็นกฎเหล็กของ FIFA แล้วก็รอบทลงโทษอย่างเป็นทางการอยู่นะครับแต่มันมีข่าวใหญ่เพิ่มเติมมาอีกครับโอ้โหมันเหมือนเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเลยเพราะว่าตอนนี้โดนหนักเหมือนกันครับกับข่าวกองกำลังอิสราเอลบุกโจมตีไฟซาลอัลฮุสไซนีอินเตอร์เนชั่นแนลสังเวียนแข้งนัดชิงชนะเลิศในรายการปาเลสไตน์คัพจนต้องยุติการแข่งขันกลางคันเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมาบาราต้า FC พบกับจาบาลอัลมูกาเบอร์2สโมสรของปาเลสไตน์นะครับซึ่งมีคิวจะลงแข่งขันบอลถ้วยในประเทศกันแฟนบอลที่เข้ามาเนี่ยก็โอ้โหแน่นอนแหละครับเชียร์ทั้ง2ทีมแต่อยู่ๆกองกำลังของอิสราเอลบุกเข้าไปโจมตีสนามแข่งยิงแก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางจนนักเตะสตาฟและก็แฟนบอลต้องวิ่งหาที่หลบภัยและก็ไม่วายครับได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตาจนหายใจไม่ออกหลายคนต้องได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนและก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลโดยในบรรดาคนโดนลูกหลงเนี่ยก็มีผู้หญิงกับเด็กรวมด้วยนั่นทำให้สหพันธ์ลูกหนังของเอเชียหรือว่า AFC ครับต้องออกแถลงการประณามการกระทำของกองกำลังอิสราเอลทันทีแล้วก็เรียกร้องให้หยุดการใช้ความรุนแรงกับชาวปาเลสไตน์ขณะที่ FIFA เนี่ยยังไม่ได้ action นะครับ AFC ก็มีการประกาศประณามก่อนเลยนะครับบอกว่าแบบนี้นะครับไม่ได้และก็ขอยืนเคียงข้างสมาคมฟุตบอลปาเลสไตน์และชุมชนฟุตบอลในปาเลสไตน์นะครับเรื่องนี้ทำให้ชาวอินโดนีเซียใช้โซเชียลมีเดียฝากไปถึง FIFA เหมือนกันบอกว่าในขณะที่ชาวอินโดนีเซียเนี่ยแค่เดินขบวนและไม่ได้ทำร้ายใคร FIFA ริบตำแหน่งเจ้าภาพแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจากฝั่งอิสราเอลถึงขั้นบุกเข้าไปโจมตีมีการใช้อาวุธใช้แก๊สน้ำตา ขณะที่นักเตะและก็แฟนบอลอยู่กันเต็มสนามทำไม FIFA จึงไม่ออก action สำหรับเรื่องนี้บ้างครับมีเพียงแค่ AFC ที่ออกมาประณามการกระทำครั้งนี้เรื่องนี้รับรองว่ายาวแน่นอนเพราะกำลังเป็นประเด็นเดือดใน Twitter กันณเวลานี้นะครับผมก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาคุยให้พวกเราฟังตื้นลึกหนาบางผมเชื่อว่านักประวัติศาสตร์ที่จะคล่องเรื่องนี้มากกว่าผมเนี่ยคงจะสามารถถอดความได้ดีกว่าแต่ว่าต้นสายปลายเหตุนะครับมันเกิดจากเหตุการณ์ที่ผมเล่าแต่เอาจริงๆนะครับถ้ามันคุยกันจริงเนี่ยยุคนี้เนี่ยมันต้องสู้กันแบบสันติวิธีได้มากกว่านี้นะครับโจมตีกันเรื่องของการสู้กันเรื่องของเศรษฐกิจการค้าผมว่ามันยังโอเคสักกว่า การใช้สงครามแน่นอนแหละครับความรุนแรงเนี่ยเราไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับแต่จุดสำคัญก็คือมันต้องทำให้ถูกวิธีในช่วงเวลาที่สมควรซึ่งยุคพวกนั้นน่ะมันผ่านมาไกลแสนไกลแล้วนะครับและผมคิดว่า ถ้ามันผ่านมาเป็นพันปีแล้วเนี่ยนะครับมันยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยทำแบบนี้มันก็ไม่ทำให้ปัญหาจบอยู่แล้วและหนึ่งสิ่งสำคัญคือ การลุกลามมาถึงเรื่องอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเนี่ยอันนี้มันก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่า ในสงครามเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณเป็นนักรบนะครับคุณเป็นชายชาติทหารหรือว่าคุณมีความกล้าในการที่จะเสี่ยงตายอยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ก็ต้องไม่ทำเด็กกับผู้หญิงครับในที่สาธารณะอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับสงครามสมัยก่อนเนี่ยอ่านกันมาเยอะนะครับการ์ตูนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยโอ้ไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะฆ่าเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะครับเพราะอันนี้มันหมดศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร หมดศักดิ์ศรีของความเป็นนักรบซึ่งอันนี้แน่นอนกลุ่มผู้ก่อการร้ายต่างๆหรือว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบต่างๆกองกำลังอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันต้องมีคนหนุนหลัง เราไม่รู้ว่าเรื่องนี้ มันจะจบแบบไหนแต่มันน่าห่วงตรงที่ว่า จุดประสงค์ในการเข้ามาทำเรื่องนี้ทำให้วงการกีฬามันเสื่อมเสียและได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความลำบากใจที่ประเทศซึ่งกำลังจะพัฒนาเรื่องของกีฬาเนี่ยต้องเดือดร้อนไปด้วย ไอ้จุดสำคัญที่เราจะคุยกันเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรามากนักแต่วันใดวันหนึ่งนะครับเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยทั่วโลกมีหมด อย่างบ้านเราเนี่ยนะครับการพัฒนาร่วมกันเนี่ยวันนี้เราไม่ได้ตีกันออกหน้าออกตาแต่เราตีกันผ่านคำพูดและการเสียดสี ในช่วงการเลือกตั้งเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้น ต้องหาข้อมูลมาสาดโคลนใส่กันผมเชื่อว่าเหตุการณ์พวกนี้ มันสู้กันแบบนี้มันดีเรื่องนึงครับประชาชนจะได้ประโยชน์ และก็ไปคิดวิเคราะห์เองว่าข้อมูลของใคร มันมีหลักฐานนะครับมันมีความสอดคล้องด้วยเหตุและผลและคุณก็ไปตัดสินกันเอาเอง ผมว่าการเลือกตั้งมันไม่ควรเกิดขึ้นทุก4ปีนะครับมันควรเกิดขึ้นทุกปีเลยครับผมอยากเห็นข่าวพวกนี้เยอะนะผมว่าการต่อสู้กันนะที่สนุกมันต้องเอาข้อมูลมาสู้กันแบบนี้ครับ การเมืองก็เหมือนกันนะครับซัดกันเข้ามาเลยเป็นประโยชน์ของประชาชนที่ได้ตาสว่างแต่การใช้ความรุนแรงเข้ามาเหมือนเหตุการณ์ที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์กำลังเผชิญอยู่อันนี้ขอประณามและเล่าในคลิปนี้ให้เห็นเฉยๆนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันยังไม่ถึงจุดที่บ้านเราจะเป็นบ้านเราเคยมีนะครับการประท้วงในเรื่องของการเมืองมันอาจจะไม่ได้ลามมาถึงกีฬาแต่เรานี้ก็ต้องระวังนะครับแบ่งเส้นกันให้ดีถ้ามันล้ำมากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่จุดยืนที่ชัดเจนสำหรับการต่อสู้เพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้นะครับแชร์มันเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าเรื่องใหม่ๆเรื่องแปลกๆอะไรให้ฟังกันหลังจากนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลไทยเจอมาในคลิปต่อไปนะครับฝากซื้อโกหมึกกันด้วยช่องทางนี้เลย สแกน QR Code นะครับสินค้าหลากหลายลด 20% โปรตอนนี้นะครับแล้วก็ เรื่องของสินค้าที่ถือว่าฮอตฮิตมากเนี่ยผมว่าตอนนี้คงจะเป็นหมึกคาราเกะยังขายดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่เลย โกหมึกตรงนี้ครับหมึกหยองรสวาซาบินะครับฝากกันด้วยส่วนตัวอื่นเนี่ยดูโปรโมชั่นแล้วกันนะครับถ้าลด 20% ช่วงนี้ผมว่าควรซื้อเก็บไว้นะครับเพราะว่าฟุตบอลก็แข่งขันเข้มข้นนะครับพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในช่วงโอ้โหหัวเลี้ยวหัวต่อเลยนะครับบอลไทยก็ช่วงปลายซีซั่นแล้วนะครับกีฬาประเภทอื่นก็มีให้ดูอีกเดี๋ยวซีเกมก็มาแล้วนะครับซื้อไปเลยติดบ้านไว้นะครับเพื่อดูผลงานเชียร์นักกีฬาไทยนะครับดูหนังฟังเพลงโกหมึกเหมาะหมดติดรถไว้ก็ได้นะครับเวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับออกแคมป์ก็ถือว่าเป็นสินค้านะครับเป็นปลาหมึกแท้ 100% ที่เหมาะกับการที่จะไว้สังสรรค์จริงๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับสวัสดีครับ